อยู่ในนี้ เป็นยูทูบเบอร์
จำแฮกแล้ว
แล้วไงต่อ
ไปเราจะนอนกันที่นี่เราจะไม่ไปไหนแล้วเพราะเมื่อย
จะถามความรู้สึกเหรอครับ เมื่อยสุดครับ
อันนี้ สองขวด เสื้อฝน
เราจะสภาพเป็นยังไง
เมื่อไหร่จะถึงมีความรู้สึกนี้เลย
มาป้า กินยัง
อิ่มแล้ว
เอาทางไหนอะ
นู่น
ยังไม่พูด
ถึงแล้ว
ต้องรอคิว มาครับ ทำไม
เอาใหม่เหรอ เดี๋ยวเพื่อเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จุด checkpoint
เขาไปถ่ายแบบวิดีโอเปล่า
ก็543แล้วพี่จัดเอา
11 วิแล้ว
เก็บดี
เป็น vlog
ติดตามช่องด้วยนะครับ สองโค้ง
ใช่
อธิบายสิ
เพราะว่าไปเจอถุงเท้าวิเศษ ถุงเท้าวิเศษตีนไม่เหม็นเลย ดีแล้วเราเดินมันไม่สะเทือนตามเรา
ที่สัมภาษณ์หน่อยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ไหนนะ ผมลืมชื่อที่ไหนนะ พี่หวานเราอยู่ที่ไหนครับ
หาดอะไรนะ มากูดมากูด
ผามากูดครับ ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ อะไร สภาพอากาศ ตอนนี้เวลา
ตอนนี้ประมาณ6:30เช้าอากาศเย็นเย็นดี <laughs> อากาศเย็น
สรุปว่าหวานหรือไม่หวาน
ใช่ไหมครับ
ฮะ เออไม่เอา
รสชาติเป็นไง
ขนมปังนึ่งเหรอ
อูมามิ จุน
นี้6:30ค่ะ เราอยู่ที่ผานกนางแอ่นค่ะ เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้น
เหมือนที่เมื่อวานเลย
นะคะ ตอนนี้เวลา 7:17แล้ว อุณหภูมิหมอ ไม่น่าจะเกิน 20 องศา มันหนาวมาก ทั้งลมทั้งอะไรมากๆเลย
เอาให้ดูเวอร์ไปเอาให้ดูเวอร์ไป
ไม่น่าจะเกินอ่ะ หนาวอ่ะ ดูสิจุนใส่เสื้อไม่รู้กี่ชั้นแล้ว
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่หน้าลานวัด ลานพระแก้ว
มันโดนจับแล้วนี่
เอ้ยมันโดนจับไหนล่ะมันก็ได้อยู่นะ
ขออะไร จะขออะไรบอกวิได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวชื่อร้านใบเฟิร์น
กำลังจะกินข้าวขาหมูกันครับ
8:40 นาที เรากำลังนั่งกินกาแฟกันอยู่ หลังจากที่เรากินข้าวขาหมูกันเสร็จนะคะ แล้วก็หลังจากนี้อีกประมาณ1 ชั่วโมง เราจะเดินทางไปเที่ยวบนภูต่างๆ รอติดตามชม อันนี้คือสูง
ใช่นี่คือสูงครับผม
โอเค
เอากระป๋องยัง
ยานกันค่ะ
100 รอบแล้ว เพราะว่าพี่แกก็ยืนมอง
เขาไม่มองอะไรเราเลย
และแล้วเราก็มาถึงนะจ๊ะน้ำตกท่าน้ำแดงด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะ ก็จะมีประปราย
บอกว่าตี้เก็บอาการ
ไม่จับไม่จับ เอาอันนี้ค่ะ ไม่มีคำพูด
ไปว่างั้นไปกินข้าวที่นาน้อยแล้วกัน
ไม่ใช่ขวานนี่นะ ไปดิ
อยู่ผาเหยียบเมฆครับผม
มาไปเหยียบเมฆตรงนู้น
นู่นดูบรรยากาศ
ไปเหยียบกันตรงนี้เมฆอ่ะ เราต้องไป
อ๋อมันเปิดอยู่แล้วป่ะ ไอ้บอมแสงตรงนี้ยังสวยอะ
มากเลยค่ะแต่ปวดขาหนักกว่า
น้องบอกว่าให้ติดสอง
วันนี้นอนจนปวดขาหมดเลย
ไม่กินร้านเดิมนู้นไม่ใช่เหรอ
หันหลังลงหันหลังลง
เหมือนเขาบุกเบิกไง